ต่อจากนี้ไป เป็นการแสดงธรรมก่อนฉันเรื่อง ยัญพิธีแบบพุทธ แสดงโดยพ่อท่านโพธิรักษ์ได้แสดงไว้เมื่อวันที่ เก้า กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ณ พุทธสถานสันติอโศก ขอเชิญท่านติดตามรับฟังได้ ณ บัดนี้
คืออาตมาเอากูตทันตสูตรนะกูตทันตสูตร สูตรในพระไตรปิฎกเล่มเก้านะเป็นสูตรอยู่ในศีลขันธวรรค มาอธิบายต่อเมื่อวานนี้นะ สูตรนี้เป็นสูตรที่ว่า ว่าด้วยเรื่องของยัญพิธี นะยัญพิธีต่างๆมีเนื้อหานั้นแต่ที่จริงก็เกี่ยวกับศีลทั้งหมดนั่นแหละ กุตทันตพราหมณ์เนี่ยเป็น เป็นพราหมณ์เจ้าคณะ คนหนึ่ง นะ ซึ่งเป็นผู้ที่ปกครองหมู่บ้านขานุมัตตะ นะ และพราหมณ์ผู้นี้เป็นพราหมณ์เจ้าบ้าเจ้าหมู่เจ้าคณะนี่แหละ ก็ได้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าเสด็จมา เสด็จมา ที่หมู่บ้านนี้เหมือนกันประทับอยู่ที่สวนมะม่วงคืออัมพลติกา สวนอัมพวันเขาเรียกง่ายๆสวนอัมพวันสวนอัมพลติกานี่ ก็เลย ไปเฝ้าพระพุทธเจ้านะ ไปเฝ้าพระพุทธเจ้ากับหมู่พราหมณ์มีหมู่พราหมณ์ที่จะมาทำตอนนั้นเขากำลังจะเตรียมงาน พิธีมหายันกัน นะเตรียมทำพิธีมหายันในหมู่บ้านคานุเนี่ยหมู่บ้านคานุมัตตะเนี่ย เสร็จแล้วก็มีพวกคหบดีพราหมณ์ต่างๆเนี่ยพวกพราหมณ์คนร่ำรวยกันนะพวกพราหมณ์ร่ำรวยจะมาทำพิธีกัน มารวมกัน พอ กุตทันตพราหมณ์เนี่ยจะบอกว่าเปรยว่าจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้าพวกคหบดีนี่ก็ทัดทานใหญ่แล้วว่าโอ้ยไม่สมควรไม่สมควรพระพุทธเจ้าน่ะไม่ได้สูงกว่าพราหมณ์หรอกพราหมณ์ผู้ใหญ่กว่าอย่าไป เสร็จแล้วพราหมณ์นี่ก็พยายามหาเหตุผลเหมือนกับโสนทันตพราหมณสูตรนะ ลบล้างให้เห็นว่าพระพุทธเจ้านี่เป็นผู้ประเสริฐอย่างนั้นอย่างนี้นะซึ่งสมควรเราจะเข้าไปเฝ้าไม่ใช่ให้พระพุทธเจ้ามาเพราะพระพุทธเจ้าสูงกว่า ทุตทันกูตทันพราหมณ์นี่ก็พยายามพูดจนกระทั่งคหบดียอมแพ้โดยเหตุผลก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกัน เมื่อไปเฝ้าแล้วก็ไปได้รับความรู้ นะพระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ได้เบ่งได้ข่มอะไรก็ได้รับความรู้มาได้อธิบายถึงยัญญสัมปทาให้ฟัง ว่ายัญญะเนี่ยจะมี อย่างไรอย่างไรบ้างก็คือพิธีการต่างๆสรุปนะพิธีการในพระพุทธเจ้าท่านบอกว่ายัญญพิธีต่างๆก็คือพิธีการที่เราจะจัดอะไรขึ้นมาก็ตามแต่จะต้องเป็นไปเพื่อความเจริญของประชาชนให้ประชาชนได้รับความรู้ไม่ใช่งมงาย หลักการที่พระเจ้าท่านบอกว่าหลักการของยัญญสัมปทาที่จะจัดแล้วจะต้องเป็นหลักการที่ประกอบไปด้วยผู้จะดำเนินการจัดงานพิธีการนี่จะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติแปด ปุโรหิต หรือว่าสมณะจะต้องมี คุณสมบัติสี่นะ และยันที่จะกระทำนี่มี สามประการ คือจะต้อง โภคทรัพย์เป็นอันมากนะจะต้องไม่เดือดร้อนใจว่าโภคทรัพย์เป็นอันมากนี่จะไม่หมดไป หรือกำลังหมดไปหรือมันหมดไปแล้ว ทีนี้โภคทรัพย์ที่ว่าเนี่ย นะถ้าเผื่อว่าเรามองในโภคทรัพย์ธรรมดามันก็หมายถึงสิ่งที่เราอาศัยก็จริงโภคทรัพย์ธรรมดาไม่ว่าจะเป็นดินน้ำไฟลมเป็นธาตุต่างๆจนกระทั่งเป็นอาหารเป็นสัตว์เป็นพืช เป็นเครื่องใช้ไม้สอยเป็นสมบัติต่างๆมันจะต้องไม่หมดไป จะต้องอุดมสมบูรณ์จะต้องเกิดสภาพซับซ้อนที่จะเกิดการพัฒนาสมบูรณ์เจริญขึ้นมางอกงามขึ้นมาเหมือนกับเราชาวอโศกกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ เราไปอบรมกันเรามียัญญพิธีต่างๆก็เป็นไปเพื่อที่จะเกิดอะไรอะไรต่างๆนานาเจริญ เพราะในยัญญพิธีทุกทีนี่จะต้อง บรรเทาความเดือดร้อนของผู้บูชายัญที่จะพึงมีในฝ่ายผู้รับ ทาน นะคือมีผู้มารับผลประโยชน์จากการพิธียันยัง พุทธาภิเษกผู้ที่เข้าไปร่วมพิธีในพุทธาภิเษกคือผู้รับทาน จะต้องได้ประโยชน์ไป นะ แล้วก็จะบรรเทาความร้อนใจของผู้บูชาผู้บูชายันนี่ก็จะต้องเบาใจลงไปด้วย ไม่ใช่ยิ่งทำยัญพิธีแล้ว ผู้จะเป็นหัวหน้านำหรือผู้ที่จะนำพาทำพิธีก็จะต้องเป็นหัวหน้าหมู่หัวหน้าคณะนี่แหละทำก็ยิ่งเดือดร้อนใจบอกโอ้ยประชาชนของเรานี่ทำยัญพิธีมากขึ้น หมู่ชนสังคมเราก็ยิ่งเดือดร้อนยิ่งขึ้นเดือดร้อนยิ่งขึ้น อย่างนี้ก็แย่ ตัวเองก็เดือดร้อนแม้แต่หมู่ชนประชาชนเองที่ได้รับการ เข้าพิธียัญพิธีนี้ทุกทีก็เดือดร้อนไปเดือดร้อนไปทุกทีก็แย่ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงมีหลักให้ว่าถ้าเกิดทำยัญพิธีแล้วแม้แต่ตัวผู้บูชายัญ หรือผู้ที่จะเป็นฝ่ายผู้รับ ผู้รับ นะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มี มี กุศลกรรมบทสิบ จะต้องเจริญด้วยกุศลกรรมบทสิบไม่ เสื่อมไปด้วยอกุศลกรรมบทสิบ ไม่เสื่อมไปด้วยอกุศลกรรมบทสิบจะต้องเจริญด้วยกุศลกรรมบทสิบ ฟังเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นจะต้องเจริญไปด้วยหนึ่งจะต้องไม่เกิดการฆ่าสัตว์ยิ่งขึ้น จะต้องไม่เกิดการลักทรัพย์ยิ่งขึ้น จะต้องไม่เกิดการประพฤติผิดในกามยิ่งขึ้นไม่พูดปดไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อไม่ละโมบอยากได้ของคนอื่นไม่พยาบาทปองร้ายไม่เห็นผิดทำนองคลองธรรมยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นหรือเจริญด้วยการว่าเป็นผู้ไม่ฆ่าสัตว์ไปเรื่อยๆเป็นผู้ไม่ลักทรัพย์เป็นผู้สุจริตนั่นเองสรุปง่ายๆหรือมีกุศลธรรมเจริญขึ้นจริงๆให้ได้ถ้ายัญพิธีใดเป็นแบบนี้แล้วก็มีหวังได้ว่า โภคทรัพย์จักไม่หมดไปกำลังหมดไปหรือหมดไปแล้วจะไม่เกิดไปทิศทางนั้นแน่ จะมีแต่โภคทรัพย์ก็จะเจริญงอกงามขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นวัตถุทรัพย์ ยิ่งเป็น อริยทรัพย์ ก็ยิ่งจะแน่นอน แต่อริยทรัพย์เกิดยากกว่าโภคทรัพย์ด้วยซ้ำไป ที่เราทำอยู่นี่เราทำให้เกิดโภคทรัพย์ด้วย อุดมสมบูรณ์ขึ้นด้วยมีอยู่มีกินขึ้นมานี่เราทำยัญพิธีนะ ที่จริงนี่มาวันเสาร์วันอาทิตย์มาฟังธรรมนี่ก็เป็นยัญพิธีอันนึงยัญพิธีน้อยไม่ใช่ยัญพิธีใหญ่ อย่างปลุกเสกพุทธาภิเษกหรือแม้แต่งาน ปีใหม่ ก็เป็นยัญพิธีหรือเป็นจารีตประเพณี ของ สังคมกลุ่มเราเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเป็นไปเพื่ออย่างนั้นน่ะ งานปีใหม่เรามีขายของถูกขายซื่อสัตย์นะขายก็ต่ำกว่าราคาทุนอะไรต่างๆนานาจะมีบันเทิงปล่อยเปรตบ้างมีอะไรอะไรบ้างก็เป็นไปเพื่อความละนายคลายนะผู้มาเต้นให้ดูก็เอาแต่อายุยังไม่สูงกว่าสิบห้าหรือว่าก็ห้าสิบขึ้นไปมาดูแล้วก็บางทีก็ทุเรศทุรังการนะบางทีก็โธ่แทนที่จะติดจะยึดก็หลงบางทีก็น่าเอ็นดูไปพอประมาณ ไม่ถ้าเกิดราคะโทสะอะไรมากนักอะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วเราก็พอเป็นไปให้ขัดให้เกลาให้เกิดการพัฒนานี่เราก็อาตมาก็พยายามทำนโยบายทำวิธีการทำอะไรเพื่อที่จะเป็นไปเพื่อรังสรรค์เพื่อสร้างสรรค์กันอยู่พอสมควรอนุโลมลงไปได้ก็อนุโลมตอนนี้อาตมาอนุโลมลงไปมากเพื่อให้ถึงฐาน โสดาบันซึ่งจะต้องร้องรำทำเพลงก็ได้ นะจะอะไรอะไรก็ได้อยู่บ้างก็ยืดหยุ่นลงไปนะแต่ก่อนนี้เคร่งก่อนแล้วก็ค่อยยืดหยุ่นลงมาเพราะเรามีมวลมากขึ้นแล้วเราก็มีพี่มากขึ้นพอจะเลี้ยงน้องได้บ้างแต่ก่อนอาตมาไม่มีมีอยู่ไม่น้อยไม่กี่คนไม่ไหวถ้าคืนรับเละไปเดี๋ยวตายนะแต่จองงอแงกันมากไม่ไหวอย่างนี้เป็นต้นแต่ตอนนี้ก็พอเป็นไปก็ค่อยๆขยับขยับกันได้อะไรกันไป อย่างนี้อาตมาอธิบายขยายความรวมๆถ้าอยากจะฟังขยายความ เจาะลงไปในความหมาย เฉพาะเรื่องเฉพาะตอนอ่านเป็นอาตมาอ่านเป็น อนุเฉทอนุเฉทแล้วก็ ขยายความไปตามคำตามความตามวรรคไปเรื่อยๆนะทีนี้อาตมายังขยายไม่จบอยู่ก็ตอนท้ายคือตอนเกี่ยวกับ เรื่องทานที่มีบุญมากมีกุศลมากนะ ทานที่มีบุญมากมีกุศลมากเนี่ย พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่า เอ่อ ท่านตรัสว่า ทาน ที่จะมีบุญมีบุญมีกุศลมากเนี่ยมีเป็นลำดับลำดับชื่อหนึ่งการทำนิจทาน อุทิศให้แก่ผู้มีศีลนี่ก็มีผลเป็นขั้นต้น ต่อมา การ ในนี้เขาเขาแปลเลยคุณสุชีพแปลว่าแล้วใครๆก็แปลว่าอย่างนี้ในพระไตรปิฎกก็แปลว่าอย่างนี้คือสร้างวิหารอาตมาว่ามันไม่ใช่นะ ในภาษาบาลีนะว่า ทำจตุทิสาสังคิกะวิหารทาน คือทานที่ มีวิหารนี่เป็นตัวหนึ่งเขาแปลว่าสร้างวิหารนะอาตมาไม่แปลจตุทิสาสังคิกะวิหารทานทาน ที่มีเครื่องอยู่สร้างเครื่องอยู่วิหารแปลว่าเครื่องยังอยู่เครื่องยังอยู่แก่ ภิกษุน้อยใหญ่ที่เป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้านะเป็นคนของพระพุทธเจ้า ทั่วสารทิศทั้งสี่ทิศนะจตุทิสาสี่ทิศ จตุทิสาสังคิกะก็คือสงฆ์สงฆ์ของพระพุทธเจ้า ทานเครื่องยังอยู่ให้แก่สงฆ์ของพระพุทธเจ้าทั่วไปไม่กำหนดสงฆ์ไม่กำหนดบุคคลอาตมาถือว่าอันนั้นเป็นสังฆทาน นะ ทานอย่างนี้เป็นทานที่จะใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการตระเตรียมน้อยกว่านี่ในพระไตรปิฎกแปลอย่างนี้แต่คุณสุชีพมาแปลว่า มีการริเริ่มน้อยกว่าซึ่งอาตมาเห็นว่าเอ๊ะริเริ่มน้อยกว่าเนี่ยมันไม่กินความ ถ้าใช้ทรัพย์น้อยกว่ามีการตระเตรียมน้อยกว่าแต่ได้อานิสงส์มากเนี่ยก็คือนี่ละห้าข้อนี้จะจะจริงถ้ายิ่งไปอธิบายว่าสร้างวิหาร โอ้ยวิหารมันลงทุนน้อยเหรอ แต่ได้บุญมาก ไม่ใช่แน่ค้านแย้งแน่อย่างนี้เป็นต้น อ่าเพราะงั้น ยิ่งเข้าต่อไปจะเป็นนามธรรมข้อสามข้อสี่ข้อห้าหนึ่ง ทำทานประจำเรียกว่านิจทานคือใส่บาตรตักบุญทำบุญใส่บาตรทำบุญอะไรแล้วแต่นะแล้วแต่จิตใจเราอยากจะกำหนดของกำหนดคนอะไรก็ตามใจเรื่อยๆนี่ไม่ใช่นี่เป็นทานทั่วไปเป็นนิจทาน อีกข้อสองต่อมาเป็นสังฆทาน สังฆทานนี่ ที่อาตมาพูดแล้วเมื่อกี้จตุทิสาสังคิกาวิหารทานมันแบ่งเป็นทานเป็นทานที่ความหมายจากอันหนึ่งมา อันหนึ่งนั้นน่ะ เราอยากจะทำบุญอะไรเรามีของอะไรทำบุญแล้วก็กำหนดของของเราไป อ่า เราอยากจะกำหนดพระเราไปทำบุญกับหลวงตา ทำบุญกับหลวงพ่อรูปนี้เราศรัทธาเริ่มใสอ่าเราไปทำบุญกับพระนิกรนี่แหละเราศรัทธาเริ่มใสนะกำหนดคนนะกำหนดบุคคล หัวเราะทำไมอ่ะ อ่า อ้าวพระนิกรที่ไม่ใช่ฉายาธรรมวาทีก็มีนะองค์อื่นนะองค์อื่น นะ องค์อื่นองค์อื่น องค์อื่นน่ะ ไม่ใช่นิกรธรรมวาทีองค์อื่นน่ะ นะ แม้พระนิกรมีนะสามแสนรูปในชื่อนิกรมีหรอกนะองค์อื่นเราจะทำบุญกับพระองค์ไหนก็แล้วแต่กำหนดคนกำหนดระบุบุคคล ของเราก็ระบุของเราไปเลยเพราะอันนี้หน้ามะม่วงเรามะม่วงเราเยอะเอามะม่วงสวนไปทำบุญ กำหนดของส่วน พระรูปนั้นถ้าจะมีมะม่วงเต็มบาตรแล้วเราก็ไม่รู้เรื่องเอาเลยว่าอย่างนี้เลยว่ามันไม่ค่อยจะลงตัวแต่เราทำบุญเราทำทานอานิสงส์ไม่มากตรงที่เรา ตามใจของของเรากำหนดแล้วก็บุคคลแล้วก็แคบบุคคลที่เราศรัทธา เท่านั้น อย่างนี้มันก็แคบอย่างนี้เป็นถึงจะทำทุกวันทุกวันทุกวันก็ได้อานิสงส์เท่านั้นนะ แต่สังฆทานนั้น มันจะมีสองลักษณะ สังฆทานเล็กเรียกว่าไม่กำหนดของ เราพยายาม ของเราทั่วๆไปเพราะฉะนั้นสังฆทานทุกวันนี้ก็ถัวเลยซื้อเอาถังมา ซื้ออะไรใส่เข้าไปสารพัดเลย อ่าท่านจะขาดอะไรเราก็มีหลายๆอย่างท่านก็คงจะขาดอะไรสักอย่างนะเท่าที่เราจะคิดได้ซื้อให้มันได้มากๆอย่าง อ่าไม่กำหนดของ นี่เรียกว่าสังฆทาน ตีขลุมสังฆทานมักง่ายนะเรียกว่าสังฆทานเล็ก แต่ไม่กำหนดบุคคลและก็ไม่กำหนดบุคคล ไปเจอรูปไหนเอาเลยถวายเลยรูปนี้เป็นลูกศิษย์พระเจ้าแน่ไม่ใช่ว่าแม้กลางกลางมามันนี่ไม่ใช่ลูกศิษย์พระเจ้าอย่างนี้ไม่เข้าไม่ไม่นับพระพุทธเจ้าไม่นับเป็นคนของเราเราไม่ศรัทธาเราก็ไม่ต้องถวายแต่ถ้าบอกว่าเออองค์นี้น่าศรัทธานะ สัมผัสแรกก็เห็นว่าน่าศรัทธาเป็นลูกศิษย์พระเจ้าแน่นี่พระพุทธเจ้าคงไม่คัดออกจาก การเป็นสาวกหรอกองค์นี้เอาละก็ถวาย จะเป็นองค์ไหนก็แล้วแต่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นผู้ที่เราศรัทธาไม่กำหนดของไม่กำหนดคนคือมีของมากๆอย่างไม่กำหนดว่าของไหนจำเป็นไม่จำเป็นถ้าจะจำเป็นอันไหนเราไม่รู้ ก็อย่างนี้เป็นสังฆทานเล็กก็ได้บุญมากกว่า นิจทาน ที่กำหนดทั้งของทั้งคนอะไรมันเกินไปนะ ทีนี้สังฆทานใหญ่ สังฆทานใหญ่ ไม่กำหนดทั้งของไม่กำหนดทั้งคนและเห็นความจำเป็นที่จริงอันนี้คุณต้องติดตามแล้ว ต้องไปดูในวัดต้องไปดูสมณะรูปนั้นรูปนี้พระรูปนั้นรูปนี้องค์ไหนท่าน น่าศรัทธาเลื่อมใสและองค์ไหนท่านขาดแคลนอะไร ไม่ว่าจะเป็นเณรน้อยเณรเล็กไม่ว่าจะเป็นพระบวชใหม่บวชเก่าหลวงตาหลวง พี่อะไรก็ตามใจเถอะองค์ไหนท่านขาดแคลนท่านอาจจะขาดได้ขาดเข็มอาจจะขาดสิ่งนั้นสิ่งนี้ของใช้ของกินอะไรท่านขาดมันเป็นความจำเป็นเป็นความสำคัญลงทุนน้อย หรือแม้จะขาดวิหารที่ทำการของพระพุทธเจ้าไอ้ของพระสงฆ์ ไปขาดวิหารก็ตามนี่หมายความว่าไปแปลทับศัพท์ว่าวิหารคือวิหารขาดโบสถ์ขาดวิหารก็ไปช่วย แต่มันไม่ใช่ลงทุนน้อยตามที่หมายไว้แต่ที่ท่านมีเงื่อนไขไว้ว่าลงทุนน้อยนะใช้ทรัพย์น้อยมีการตัดเตรียมน้อยไม่ใช่นะตัดเตรียมมากนะสร้างวิหารทั้งหลังนี่ไม่ใช่ตัดเตรียมน้อยนะตัดเตรียมมากลงทุนมากแต่เอาเถอะผ่านไปนะพูดถึงว่า อะไรก็แล้วแต่มันไม่ยากไม่มากอะไรนักแต่มันเป็นความจำเป็นความสำคัญว่านี่ พระรูปนี้ท่านขาดแคลนนั้นนี้พระรูปนี้เณรรูปนี้ขาดแคลนนั้นนี้ ขาดแคลนสิ่งจำเป็นที่สมควรแก่สมณะ เราก็จัดหาซื้อหาไปอย่างนี้เป็นต้นแล้วเราก็ไม่กำหนดพระเณรน้อยก็ได้เณรใหญ่ก็ได้นะพระใหญ่พระเล็กพระแก่พระก่อนพระโตพระอะไรก็ตามใจ ซึ่ง อย่างนี้นี่จะมีอานิสงส์มาก เพราะ คนขาดแคลนเนี่ยยิ่งพระไม่ค่อยมีชื่อนี่ไม่ค่อยมีคนศรัทธาเนี่ยมันจะขาดแคลนมากกว่าแหละแต่ท่านก็ยังไม่ได้ จนกระทั่งกลายเป็นพระที่พระพุทธเจ้าไม่รับเป็นคนของเราก็ยังเป็นพระที่ยังไม่ตกหล่นนะยังต้องช่วยเหลือกันไว้มันจะได้เลี้ยงดูพระหรือศาสนาไว้กว้างขวางและของก็เป็นของจำเป็นเป็นของที่ไม่ใช่ว่าที่จริงทั้งถังหนึ่งเนี่ยโอ้ท่านขาดแคลนอยู่อย่างเดียว ไม่ใช่อย่างนั้นมันเปลืองเปล่าๆเสียหายเปล่าๆไอ้นี่ถูกต้องเลยเราต้องไปสังเกตการไปอะไรนี่เรียกว่าสังฆทานใหญ่จตุทิสาสังคิกะวิหารทาน นี่ความหมายของจตุทิสาสังคิกะวิหารทานอาตมา บอกตรงๆ ไม่เชื่อว่าพระเถรสมาคมจะอธิบายเป็น เพราะอาตมายังไม่เคยได้ยินอธิบายจตุทิสาสังคิกะวิหารทานอย่างที่ว่ามีแต่สร้างวิหารถวายเท่านั้น อันนี้ได้ยินมาตั้งแต่ไหนแล้วแม้แต่นี่ก็ทั้งพระไตรปิฎกก็แปลอย่างนี้ด้วย อาตมาว่าเนื้อหาไม่สมบูรณ์ สังฆทานใหญ่ไม่ใช่อย่างที่เขาว่าเท่านั้นสังฆทานใหญ่อย่างที่อาตมากล่าว ถ้าอย่างนี้เราจะได้รักษาศาสนาไว้พระเล็กพระน้อยได้ดูแลหมด นะและของที่จำเป็นสำคัญและเราควรมีปัญญา ว่าอะไรควรจะซื้อให้พระ อะไรควรจะหาไปบริการพระ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ไปบริการพระเละไปเลยไม่เข้าเรื่องเข้าราว นอกรีดนอกรอยเสียเงินเสียทองอะไรไม่เข้าท่าด้วยอย่างนี้มันก็ไม่ถูกต้องเราก็ควรจะมีปัญญาในการทำทานทุกอย่างนี่เรื่องของสังฆทานที่อาตมาคิดว่าควรจะต้องขยายความให้พวกเราฟังกันเพราะแม้แต่ความรู้ทางด้านแค่สังฆทานแค่นี้ก็ไม่เข้าใจกัน นี่ทานพระพุทธเจ้าท่านอธิบายสู่ฟังแต่ท่านไม่ได้อธิบายขยายความอย่างนี้หรอกนะท่านอธิบายเล็กๆน้อยๆไว้เป็นในหัวข้อพวกนี้อาตมาก็หยิบมาขยายความเพื่อที่ให้พวกเราได้รู้ความรู้ของศาสนาพุทธถูกต้องสำคัญ เพราะการทำทานห้าอย่าง ทำทานด้วยวัตถุอันนี้เป็นทานวัตถุ อันนี้เป็นทานวัตถุ ข้อที่สามเข้าถึงพระรัตนตรัยถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้เป็นทาน ที่สูงกว่ามีคุณมีมีบุญได้บุญมากกว่า เพราะเป็นโมเดลทำทานวัตถุเอาเถอะก็ทำเรายังมีเป็นฆราวาสเรามีเงินมีทองมีพอที่จะบริการพระได้ต้องเลี้ยงดูพระเพราะพระจริงๆถ้าไม่มีเงินไม่มีทอง ท่านขาดอะไรท่านก็หงิกอยู่ตรงนั้นน่ะยิ่งไม่ประปรณาท่านท่านขาดใครอะไรขอปวารณานะท่าน พวกเรายังไม่มีธรรมเนียมปวารณากันเท่าไหร่นะพวกเราเนี่ยไม่ค่อยปวารณามา คือมันไม่มีธรรมเนียมแต่โบราณท่านมีปวารณาท่านขาดแคลนอะไรบอกได้ ถ้าจะบอกว่าจะกำหนดลงไปว่าในจำนวนจำกัดของถ้าราคาไม่เกินพันบอกดิฉันได้ก็บอกไว้ ถ้าคนไหนไม่บอกระวังนะท่านต้องการของราคาหมื่นแล้วคุณจะยุ่ง <laughs> เดี๋ยวก็ตกต่อเราแม้อย่างนี้ อายซะอีกท่านมาบอกออกปากอุตส่าห์ภาวนาไว้ และท่านก็มาขอของตั้งราคาเป็นหมื่นทั้งๆที่เราคิดว่าแม้แต่ท่าน ต้องการอะไรสักในราคาพันนี่เราช่วยท่านได้แล้วเราก็ไม่ได้ภาวนาท่านกำหนดบอกไว้ว่าถ้าของไม่เกินพันแล้วก็ได้นะคะไม่บอกไว้ไม่บอกว่าท่านถ้าขาดเหลืออะไรบอกได้นะคะ ท่านก็บอกแหมอาตมาขาดนี่ของราคามันหมื่นขึ้นไปเนี่ย คุณเองเกิดอายขึ้นมาบอกแหมไปบอกไว้แล้วตายต้องไปกู้หนี้ยืมสินแล้วตอนเนี้ยมาซื้อมันจะยุ่งไปหมด ถ้าไม่อายท่านก็บอกตรงได้บอกว่าในฉันไม่ไหวค่ะ <laughs> ที่ภาวนาไปนั้นมันตกไปขาดตกบกพร่องนะไม่ได้บอกกำหนดเขตว่ามันอย่าเกินพันนะถ้าเกินพันไปไม่ไหวก็มาบกพร่องไปก็บอกท่านตรงๆท่านก็ไม่มีปัญหาแล้วถ้าท่านเป็นพระจริงแล้วท่านจะไปมีอะไรท่านไม่ตูแน่บอกก็นั่นคุณภาวนาแล้วไม่ได้คุณภาวนาแล้วคุณต้องซื้อคงไม่จะเอางั้นแน่นะ เพราะงั้นในเรื่องนี้ก็ต้องบอกให้ทราบ ถ้าใครจะภาวนาเป็นเวลาก็ได้อ้าวภายในเวลาปีนี้นะเกินปีนี้นะดิฉันไม่ภาวนาท่านนะนะก็บอกได้ นะในสมัยโบราณท่านมีหมดนะกำหนดวันกำหนดขีดขอบที่จะให้ ให้ ให้รบกวนนะจะรบกวนในเขตพันในเขตหมื่นในเขตแสน นะใครจะภาวนาในเขตล้านก็ไม่เกี่ยงนะ ไม่เกินล้านบอกได้นะคะ ไม่เกินห้าล้านบอกได้นะคะ ไม่รู้ชาตินี้จะมีหรือเปล่า ใครมาภาวนาอย่างนี้ <laughs> นะ แล้วกำหนด จำนวนวัตถุหรือราคาที่เราเองพอจะ ให้ท่านรบกวนได้หรือเวลาในเขตเวลาภายในสามเดือนนี้นะในห้าปีหรือปวารณาตลอดไปตลอดเวลาเลยท่านจนกระทั่งตายจากกันและปวารณาท่านจะรบกวนเมื่อไหร่ก็ได้ในขีดไม่เกินเท่านี้ ถ้าจะกำหนดหรือถ้าไม่กำหนดก็แล้วแต่นะบอกว่ามันจะยุ่งทีหลังบ้างก็ตามใจคุณก็เจรจากันเอาเองนะถ้ามันเกิดว่ามันมากไปอันนี้ไม่ไหวค่ะขนาดนี้ เท่านี้ก็พออะไรก็ว่าไปนะอันนี้เป็นธรรมเนียมของศาสนาพุทธนะ ก็จะได้ช่วยเหลือกันทีนี้ข้อสำคัญถึงแม้ว่าปรณาไม่ปรณาก็เป็นช่องทางเหลือเกิน นะ สมณะไม่น่าอายอลัชชีหน้าไม่อายอะไรเงี้ยมีคนมาปวารณาไว้ก็ ถือจำไว้เลยคนนี้ปวารณาไว้แล้วคนนี้ปวารณาไว้แล้ว เล็ง อะไรมันยังอยากได้โน่นโน่นนี่นี่ก็เอาเลยจ้ะ บอกตรงๆในเรื่องปวารณานี่มีคนมาปวารณาอาตมาอยู่หลายคน อาตมาไม่เคยจำได้เลย เพราะไม่เจตนาจะจำ ไม่เจตนาจะจำจริงๆนะ มีคนมาปวารณาจริงๆหลายคนอาตมาไม่เคยจำได้แล้วก็ไม่ไม่คิดจะจำมาปวารณาก็แล้วไป อาตมาถือว่าแม้ไม่ไปเอาคนปวารณาเขาตั้งใจเขารู้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหา เขาจะช่วย ขอให้เราดีจริงเถอะอาตมาพิสูจน์ธรรมะของพระเจ้าแล้วเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องการทำทานทำบุญเนี่ยนะมันเป็นไปได้มันเป็นเรื่องง่ายเอาเราไม่เวลาจะหมดอาตมายังไม่ได้พูดถึงครบห้าข้อเลยนะพูดข้อที่สามถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่มันเข้าเป็นปรมัตถ์แล้วเราถึงพระสงฆ์การถึงพระสงฆ์อาตมาเคยอธิบายมาหลายมากมายว่าลึกซึ้งมันถึงไหนข้อที่สี่สมาทานศีลห้าเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติอะไรละห้าข้อก็ไม่ต้องอธิบายต่อนะนอกจากถึงพระพุทธธรรมพระสงฆ์แล้วก็สมาทานศีลเอามาปฏิบัติก็ยิ่งเป็นทานที่สูงขึ้นคิดดูสิทานนี่มันทานที่ไหนแล้ว ข้อสามสี่ห้ามันทานที่ไหน ทานมาแค่คนหนึ่งข้อสอง นี่ท่านเรียกทานนะนี่ทำทานเนี่ยจะบอกว่าทำทานอะไรได้ผลมากลงทุนน้อย อ่าได้ผลมากเนี่ยทานเนี่ยเห็นว่ามัน หมุนกลับแล้วสะพัดไปแล้วที่จริงรับมาโดยซ้ำไปรับศีลพระมาปฏิบัติอ่าโดยซ้ำไปไม่ใช่ทานอะไรออกไปอย่างนี้เป็นต้นนะข้อที่ห้าการเนกขัมมะ การประพฤติพรหมจรรย์ได้มรรคได้ผลขึ้นมานะ ได้ฌานได้วิมุตติได้วิชาแปดนู่นถ้าให้อธิบายสูงสุดไปก็จนกระทั่งข้อห้านี่จนกระทั่งถึงพระอรหันต์นั่นแหละปฏิบัติจนได้อรหันต์นั่นแหละก็เป็นทานหรือเป็นอานิสงส์ที่สูงสุด นี่ห้าข้อทานห้าข้อมีอานิสงส์ต่างกันหนึ่งสองเป็นทานวัตถุทานส่วนสามสี่ห้าเป็นอภัยทาน ยิ่งข้อห้าโดยตรงเป็นผู้มีมรรคมีผลเองแล้วมีมรรคมีผลนั้นมาสอนให้คนอื่นต่อก็เป็นธรรมทาน เป็นธรรมทานแล้วเราสอนสิ่งที่มีจริงเรามีธรรมะจริงสอนจริง ถ้าคุณได้แต่ปริยัติได้แต่แค่ทฤษฎีภาษาก็มาสอนแต่ภาษา ภาษาก็ไม่มีเลยคุณก็ไม่มีธรรมทานอะไรเลย สอนอะไรเขาได้ภาษาธรรมะก็ไม่รู้ นะ แต่ถ้าคุณรู้ภาษาธรรมะแม้จะปฏิบัติยังไม่ได้คุณก็สอนได้แต่ภาษา ถ้ายิ่งปฏิบัติได้เลยมีเนื้อหาธรรมะด้วยสอนทั้งภาษาสอนทั้งเนื้อหาที่คุณชัดคุณเจนคุณก็ควักของจริงมาสอนได้เลยนั่นละยิ่งเป็นอานิสงส์สูงยิ่งเป็นทานสูงทุกวันนี้อาตมาทำทานหรือเปล่า โอ้อาตมามีทานอานิสงส์สูงนะข้อห้านะ เพราะนั้นอาตมาไม่กลัวจนชาติหน้าก็ไม่กลัวชาติไหนก็ไม่กลัวเพราะอาตมาทำทานเป็น ธรรมทานนั่นแหละเหนือกว่าทานทั้งปวงธรรมทานนี้อภัยทานคือละกิเลสของเรา ให้เกิดหมดภัยหมดโลภโกรธหลงนี่เป็นอภัยทานส่วนวัตถุทานก็อย่างที่ว่านั้นนะนี่คือทานสรุปง่ายๆรวมง่ายๆห้าอย่างมีอานิสงส์อย่างนี้เวลามันหมดลงแล้วอาตมาก็เลยได้อธิบายกันแค่นี้อ่ะเอาละพอ